สวัสดีค่ะ พบกับป้านิ่มเกษตรปลอดสารนะคะ วันนี้เราจะมาเตรียมแปลง อีกแปลงหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะปลูกมะเขือ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำเป็นแนวก่อนนะคะ ระยะปลูกของเรานะคะ จะอยู่ที่ 1 เมตร คือระยะต้นนะคะ 1 เมตร 1 เมตรเป็นของระยะต้นนะคะ ระยะหลุม เราจะปลูกอยู่ที่ระยะชิดนะคะ คือ 50 เซนนะคะ เราจะทำระยะชิดเลยค่ะ เพราะว่าพื้นที่เราน้อยนะคะ พอเราทำ แนวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มขุด ค่ะ เริ่มขุดที่ระยะ 50 เซนนะคะ เราก็จะทำการขุดกันเลยนะคะ หลังจากที่เรา ขุดหลุมเสร็จเตรียมหลุมที่จะปลูกมะเขือเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการวางต้นกล้า มะเขือใส่ไปในหลุมเลยนะคะ ทุกหลุมเลยนะคะ ค่ะ วางทุกหลุมไปเลย ที่เราเห็นอยู่ก็คือยังไม่ได้จัดการหญ้านะคะ ขุดหลุมไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาจัดการหญ้าหลังจากปลูกเสร็จนะคะ มาเริ่มการปลูกกันเลยนะคะ เราก็วางต้นมะเขือลงไป ในดินนะคะ วางเสร็จ เราก็จะทำการกลบหลุม กลบหลุมให้มะเขือเรา ค่ะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำทุกหลุม แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ค่ะ หลังที่เราปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการรดน้ำนะคะ รดน้ำไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้เราเพิ่งปลูกเสร็จแล้วก็ทำการรดน้ำ แล้วเราค่อยมาจัดการเรื่องหญ้านะคะ ที่เรายังไม่ได้ทำในวันนี้ วันนี้เราปลูกไปก่อน อันนี้ก็เริ่มสายแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มันก็คงจะต้องเตรียมตัวไปทำ กับข้าวหรืออาหารกลางวันแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันนะคะ เราก็รดน้ำแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมรดไปเรื่อยๆนะคะ ฝากติดตามช่องของป้านิ่มด้วยนะคะ ป้านิ่มผักปลอดสารนะจ๊ะ แล้วเจอกันค่ะ